สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ก็กลับมาพบมาพ้อกับผมป๋องแป๋งฟาร์มอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับ มื้อนี้เฮาก็สิมากินข้าวเปียกเส้นนะครับ เป็นข้าวเปียกเส้นเวียดนามนะครับ แต่เป็นรสต้มยำนะครับ มี FC เพิ่นส่งมาให้รีวิวนะครับ ส่งมาสองห่อครับ เดี๋ยวเฮากะสิมาลองต้มกินลองเบิ่งนะครับ เป็นจั่งใดเดี๋ยวผมสิมาบอกอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเบอร์โทรคนขายผมขึ้นไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเฮามาลองต้มกันเลยครับ ว่ามันจะเป็นจั่งใดครับ นี่นะครับ เฮาก็ได้ค้างน้ำร้อนไว้นะครับ ค้างน้ำซุปไว้นะครับ ผมต้มกระดูกเล้งนะครับ ใส่น้ำนะครับ เพื่อเฮ็ดน้ำซุปครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ เฮ็ดกันง่ายๆเลย เดี๋ยวเฮาก็ฉีกถุงใส่เลยนะครับ นี่ครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปนะครับ ก็สิเป็นคล้ายๆรสดีนะครับ นี่ครับ ผง อันนี้เป็นต้มยำนะครับ เป็นน้ำต้มยำนะครับ ใส่ลงไปมันก็จะเป็นต้มยำเลย นี่ เดี๋ยวหอมเจียวเราค่อยใส่ตอนท้ายนะครับ ตอนจะกิน แต่ว่าตอนนี้ผมขอเอาเครื่องลงไปให้เบิดก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง ผมก็ได้ใส่เครื่องลงไปต้มเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเหลือแต่เส้นนะครับ เดี๋ยวเราก็เส้นลงไปต้มพร้อมกันเลยได้เลยอีกนะครับ เฮ็ดง่ายๆครับ คลิปนี้ นี่ครับ เส้นของเราต้มเลยครับ ใส่ลงไปอีกครับ รอมันเดือดก็ได้เลยนะครับ นี่ครับ รอเส้นสุกจักหน่อย ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ ไม่นาน สำหรับคนเร่งรีบก็กินได้นะครับ เมนูนี้ นี่ครับ หลังจากที่เราต้มผ่านไปประมาณ 5 นาทีนะครับ แล้วเราก็จะมาเบิ่งเส้นนะครับ เส้นได้ที่เราก็หอมลงไปเลยนะครับ ส่ำนี้นะครับ ก็เสร็จแล้วครับ ปิดไฟกินได้เลย เดี๋ยวเรามาเสิร์ฟขึ้นโต๊ะกินเลยนะครับ ครับ นี่พี่น้อง ข้าวเปียกของเฮาก็พร้อมแล้วนะครับ เดี๋ยวเฮาก็สิมาลุยกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตตักลงก่อนนะครับ นี่ครับพี่น้อง นี่เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่หอมเจียวลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปหลายๆเลยพี่น้อง อันนี้ง่ายนะครับ เป็นแบบสำเร็จมานะครับ แค่ตั้งน้ำร้อนนะครับ ต้มน้ำแล้วก็ต้มใส่เส้นใส่เครื่องลงไป ก็กินได้เลยนะครับ เนี่ยครับ ยี่ห้อนี้เลยนะครับ รสต้มยำครับ เดี๋ยวผมขอกินเบิ่งก่อนเนาะครับพี่น้อง มันสิเป็นจั่งใด นี่ครับ นี่ครับ ชิมเบิ่งน้ำก่อนนะครับ นี่ครับ เป่าก่อนนะครับ <laughs> ฮ้อน แต่ว่ากลิ่นที่ได้ขึ้นมานี่นะครับ หอมนะครับ หอมเครื่องต้มยำนะครับ ออกรสต้มยำเลยนะครับ เหมือนเวลาเราต้มยำกินเลยนะครับ หอมมาก เดี๋ยวเราไปกินกันเลยนะครับ ก่อนอื่น ก่อนที่เราจะไปกินนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นำแน่นะครับ หรือว่ากดติดตามนั่นเองนะครับ เดี๋ยวกะลุยกันเลยครับ เป็นหอมเครื่องต้มยำมากเลยนะครับ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นบรรยากาศวันหยุดนะครับ ผมก็มาต้มสู่เบิ่งยามมื้อเช้านะครับ ฮ้อนนะครับพี่น้อง ถ้าเย็นก็บ่แซ่บนะครับ มันก็สิเป็นอีกจั่งหนึ่ง แข็งนะครับ นี่ครับ สดชื่นนะครับ กินเมนูนี่ ยิ่งถ้าตอนผู้ใดสะแมสะแมมากหน่อยนี่แม่นเลยนะครับ ดีนะครับพี่น้อง เหงื่อซดออกเลย ถ้าเป็นหน้าหนาวเนาะพี่น้อง คือสิคักว่ะ น้ำซุปนะครับ ที่เด็ดมากเลย แบบซดเข้าคำใดนี่ รู้สึกว่าหอมเครื่องต้มยำมากเลยนะครับ ถ้าผู้ใดนะครับ สังสรรค์กันมาตอนดึกนะครับ มาเจอเมนูนี่ยามเช้านะครับ ผมบอกเลยครับว่าสดชื่นแน่นอนครับ อันนี้ห่อเดียวนี่ก็ถือว่าได้หลายแล้วนะครับ ห่อเดียวนี่ สำหรับบางคนนี่ กินบ่เบิดนะครับ แนะนำนะครับไปหาซื้อมาต้มกินเลยนะครับ ดีครับ เรามาแกะกินเนื้ออยู่กระดูกกันนะครับ บ่ทันเปื่อยปานใดนะครับ แต่ว่า แซ่บจนได้แข้งถ้วยสดเนาะพี่น้องโอ้คักอยู่ นะครับ ก็เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้อง ผมก็รู้สึกว่า โอ้ แซ่บหลาย เดี๋ยวผมสิขึ้นเบอร์โทรคนขายไว้ตรงนี้ให้เลยนะครับ ไปซื้อมาต้มลองเบิ่งได้เลยนะครับ เดี๋ยวบ่เชื่อผมว่ามันแซ่บอีหลีปานนั้นติ ผมบอกเลยนะครับว่าสุดจนได้แข่งถ้วยซดเนาะครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ สุดท้ายก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้นำแน่คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ